สวัสดีครับพี่พีนะครับ
สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นครับผม
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโชว์ Summer Sonic นะครับผมทั้งสองรอบเลยเป็นรอบธรรมดาแล้วก็รอบ Extra Show รู้สึกไงบ้างครับ
ก็จริงๆดีใจมากดีใจมากแล้วก็สนุกมากๆ เพราะว่าเราสองคนก็ตั้งใจทำโชว์นี้มากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆที่พอมาถึงแล้วอ่าคนคนดูชอบอะไรเงี้ยแล้วก็มันเหมือนเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้มาเล่นที่นี่เนาะในงานแบบที่เป็นงานระดับโลกแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ แล้วก็ที่จริงอยากขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะครับที่ให้การ support เราไม่ว่าจะเป็นแฟนๆ ชาวไทยนะครับผมแล้วก็แฟนๆ ชาวญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าก็มีรอบ Extra Show เนี่ยจะมี on streaming ด้วยแฟนๆก็แบบดูกันทั้งหมดเลยขอบคุณจริงๆ
ครับ
นะครับผมที่ให้การสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับผมแล้วก็ขอบคุณ Universal Music Japan Universal Music Thailand ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่จากนาดาวมิวสิกนาดาวบางกอกแล้วก็ขอบคุณทีมงาน พี พี Grid Entertainment แล้วก็ พี พี Entertainment แล้วก็ทีมงานที่นี่ทุกๆคนครับขอบคุณแฟนทุกคนด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย